ไม่โดนสักทีไม่ดีขึ้นใช่เหรอครับนี่ตีสี่แล้วตีสี่แล้วของรางวัล login โลกหนึ่งหน่วยกระทุงดมกระทิงดำปึ๊บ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 มาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ยโอ้โหกิจกรรม Happy Bingo กลับมาอีกครั้งเดี๋ยวนะรับได้เลยเหรอเนี่ยอ้าวหลุดเด้งเลย <laughs> ดีที่สุดเปิดไปก่อนสักหนึ่งใบแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะเปิดฟอร์เปิดฟอร์ผมได้แล้วรอบแรกออกเลยเฮ้ยเดี๋ยวนะมาไวเกินบางทีคนเรานะดวงก็ไม่เท่ากันอย่างเงี้ยมาแล้วครับ2ตัวเดี๋ยวต้องมีคนบอกมาแล้วครับตัวที่3เนี่ย <laughs> น่าหวดจริงๆดีใจด้วยครับดีใจด้วยดีใจด้วยดีใจด้วยนะมาแล้ว2มาแล้ว3เดี๋ยวใจเย็นๆเหลือตัวให้ผมบ้างตู้ธรรมดาไปก่อนชุดสีสวยอย่าบอกออกโชคดีจัดครับพี่ชายทรัพยากรยิ่งมีจำกัดอยู่เห็นไหมการ์ดมาแล้วในตู้ธรรมดาแบบนี้ตัวต้องมาหรือเปล่าตัวมาก็ไม่เปิดต่อนะครับแต่เขามีตู้ step up ด้วยนะโหแบบลดแลกแจกกระจายนะครับปกติต้องเติมประมาณ3แพ็คแต่นี้เติมไม่ถึงแต่ไปก่อนสัก10ทีดวงอาจจะมี โผล่มาในตู้นี้ยามเช้าปล่อยเลยหน่อย เอ้ย โลเดียวออกนี่ก็คือไม่เปิดต่อแล้วนะครับ <laughs> เฮ้ยโอ้โห channel นี้ของจริง6 1 10ทีมา2ตัวเนี่ย เราไปเปิดผิดแนวชีวิตเปลี่ยนเหมือนกันนะ อย่าบอกมาเลย มาเลยก็ดี ยัง2เลยเหรอ มา2ก็ดีนะครับจะได้ปั้นอัปเกรดดาว เอ้ย ลุงอรุณ ปกปกเฮ้ยยูโน ยูโน <laughs> พอแล้วตู้นี้เราไม่เปิดการไม่เอาก็ได้ใช่ไหมได้ครับไม่เอาก็ได้นะฮะเอาแค่ตัวก็พอผมได้แล้วนะโอ้โหของจริงเช้าๆเนี่ยต้องบอกว่า rate มันวันของเรา เดี๋ยวต่อไปต้องแลงกริสนะครับแลงกริสต้องมาด้วยแต่ขออีกสักตัวก็ได้นะหรือการ์ดมาก็จะแจ่ม10โลแรกก็มาแล้ว เอ้ยหน่วยกระทิงดำ ยัง
私を呼んだの。
ขอการ์ดขอการ์ดด้วย จะสวยมาก แต่มาอีกตัวก็ได้นะ ยังไม่ถึง
魔法塔の側近だ。
แบนเดี๋ยวใจเย็นๆเห็นใจผมด้วยตัวที่แล้วผมเกลือมาก ไปต่อครับ เฮ้ยโอ้โหนึกว่ามาแล้ว เกือบแล้วนะฮะเกือบแล้วไปต่อ เฮ้ย โอ้ การ์ดฟินโล ส่งมาแบบเนี้ยการ์ดมาชัวร์นะครับมาชัวร์ครับจริงเปล่า จริงหรือเปล่า เฮ้ย ทั้งตัวทั้งการ์ดแต่การ์ดอะไรก็ไม่รู้การ์ดกันตัน <laughs> การ์ดกันตันโอ้โหโหดร้ายมาก แต่ก็ยังดีก็ยังดีก็ยังดีที่ได้ตัวครับอ่ะเดี๋ยวเราต้องเปิดตู้แลงกริสนะครับ channel ของจริง 61 นะครับ เปลี่ยนมาย้ายแนวกันด้วยนะ ดูดิ โอ้โหแต่ละคนเถื่อนกันเกินอ่ะรอบนี้ เดี๋ยวเราดูสักหน่อยนึงแล้วกันนะครับ จัดไป 10 ที 10 ใบ เฮ้ย ขอละ ขอละ เฮ้ย ของจริง แลงกริส มาแล้วไหมอย่างนี้ ต้องรอลุ้นอีก <laughs> ต้องรอลุ้นอีก 10 ทีมา channel 61 นะครับ อย่าลืมนะ 61 61 61 ต้องไปเปิดกันแล้วล่ะ มาเหมือนกันครับ แต่มาเคียวโตไม่นะ ขอละแลงกริสทีเดียวพอเลย ทีเดียวพอเลย เราเผื่อจะไปเปิดตัวลงตัวรองเพิ่มนะครับ เพชรก็จะได้ดอง มาไหม เขาเป็นอะไรนะแลงกิสเนี่ยเขาเป็นหน่วย รุ่งอรุณใช่ไหม ไปต่อครับ ชวิง ลุงอรุณสีทอง ขอเช้าเช้ายามเช้าแบบนี้ เฮ้ยลุงอรุณ โอ้โหไม่ใช่ ผิดตัว <laughs> ผิดตัว อย่าบอกนะการ์ด ส่งนี้มาการ์ดแน่นอนเลยเนี่ยอาจจะไม่ตัวอาจจะเป็นการ์ด แต่ขอตัวดีกว่านะการ์ดเอาไว้ก่อน เฮ้ยลุงอรุณ ยูโนะคนละตู้หรือเปล่าเนี่ยผิดตู้ มาผิดตู้แล้วยูโนะ โหดร้ายมาก เดี๋ยวนะครับ หลุดเลด ลาเดสตามมาหลอกหลอนเฉย <laughs> Defender ฮะลาเดสมาเฉยเลยอะแตกทองทั้งทีบางทีออกเป็นตัวใน rate ก็ได้นะขอดูหน่อยแล้วกันนะครับว่าโอกาสเท่าไหร่นะครับตัวนี้โอกาสอยู่ที่ 1% เท่านั้น 1% น่ะมันมีโอกาสหลุด rate มากกว่าตัวละครใน rate นะครับแสดงว่าที่เราได้ยูโนมานี่ก็คือดวงดีสินะโอ้โห ขอละอย่าให้หมดเยอะขอทีเนี้ยได้เลยก็ยังดีนะ ไป เฮ้ยประตูทองชุด แตกอย่างนี้สิครับ ก็น่าจะได้ลุ้นอยู่ ตัวมาก็คือจบ มาไหม ดื้อโคตร ดึงมากอะไม่มาเฉยทำไมอย่างนั้นน่ะขอตัว ลุงอรุณสีทองแลนกริสแลนกริสแลนกริสทองไว้เยอะแลนกริส แลนกริส แลนกริดอะแลนกริด อ้าวโอ้โห การแลนกริดก็ได้ <laughs> คือการพวกนี้มันเกลือมากเลยนะ <laughs> skill ทองออกดีอยู่ แต่บางทีออกหลุดอย่างนี้ก็ ทำใจอยู่คือถ้าออกเป็นตัวก็ยังพอใช้ได้ใช่ไหมหรือออกเป็นการ์ดของเขาเนี่ยผมว่าน่าดีอยู่มาสัก10แล้วกันนะฮะแนว61แนวอาถรรพ์วันของเราจัดไป ประตูทอง ประตูทอง บึ้ม มาแล้วไง <laughs> แนวอาถรรพ์คือเขาอุตส่าห์ออกทองให้ก่อนหน้านี้นะครับ แบบทีๆแต่พอมาเริ่มใช้แบ็คคริสตันนี่ก็คือ เหมือนจะหายนิ่งกริบเลยนะมาทั้งตัวทั้งการเลยครับดวงดีเกินนะครับบางทีก็ดวงดีไปนะฮะผมขอตู้นี้ก่อนแล้วกันบางทีอาจจะไม่เกลือเกินไป โอ้โหดู เฮ้ยแต่ได้ลุ้น แต่ได้ลุ้นก็แย่แล้วดวงดีตู้แรกแต่ตู้นี้เกลือมันก็ไม่ไหวนะ <laughs> ตู้แรกเปิดไปแค่นี้เองขออีกสักทีบึ้ม ผมว่าไอดีเริ่มบั๊กแล้ว แต่ยังมีลุ้น คุณปู่เวน channel เริ่มไม่มาหรือเปล่า channel เนี้ย ยูโนะได้แล้วนะครับแต่แลงกริสเนี่ยดูทรงแล้วน่าจะไม่ต้องเอาแล้วหรือเปล่า ถ้ามันจะไม่ออกขนาดนี้ก็ จัดไปอีกสัก10ประตูทองประตูทองอยู่ ชุดมาดี เงียบกริบเลย <laughs> มันไม่ใช่แหละ channel นี้น่าจะไม่ใช่แลงกริส เราจะหมดกับอย่างนี้ไม่ได้นะ เราจะหมดกับอย่างนี้ไม่ได้นะ อันนี้น่าจะได้ลุ้นหรือเปล่าเฮ้ย ลืมตาสักทีนะครับ นานๆแตกทีอู้แตกทีแตกสอง ตัวต้องมาแล้วไหมอ่ะ สองนี่ทั้งตัวทั้งการ์ดก็คือพอได้แล้วนะ <laughs> ผมว่าน่าจะได้แล้วมั้ง ออกละ เดี๋ยวนะ โอ้โห ชาลอต ทำไมตอนนั้นไม่เป็นชาลอตฟ้าอันนี้ชาลอตแดงมาทำไมครับ ยัง <laughs> เรายังเหลืออีกโลนึง โหดร้ายมาก ขอละ ขอละอย่าหลุด ลุงอรุณสีทอง10 ใบอยากลุ้นจัดไปครับเปิดไป ต้องเปิดแล้วไหม ฮึบ ผมว่าผมออกแล้วล่ะรอบนี้ถ้าออกก็คือไม่เปิดต่อแล้วนะครับ เราจะหยุดอยู่แค่นี้หรือว่าเราจะไปต่อไปครับ ขออยากการ์ดขออยากการ์ดขอเป็นตัว ขอเป็นตัว ใช่ไหม ใช่ละ เดี๋ยวนะ ก็ยัง ไปไปไป ทำไมสามตา โอ้เดี๋ยว เวสโตนมาตามมาหลอกหลอนอีกแล้ว เวโต้อะ อะไรครับ บางทีก็โหดร้ายเกิน ออกสองทองจริงนะแต่ออกหลุดเลทเป็นไปได้ไปสัก10ไป ทองมาชุด คุณปู่ลืมตา เฮ้ย ไม่ลืมตาแต่มี อย่าบอกนะ ได้จบในโลนี้ ลักมาแล้ว แบบนี้เราดวงดีแน่นอนนะครับ <laughs> มีลักแสดงว่ามีดวงไปครับ ทริง ไม่เอาแจ็คนะ เซเก้ ไปต่อ ปึ๊บ ขอละเวสตรงเวสโต้เนี่ยก็ไม่เอาเนตมาไม่เอาพอกันที 10เฮ้ย ไปต่อ การ์ดเหรอเนี่ย การ์ด มาสักทีเถอะ ใจผมตุ้มตุ้มต่อมต่อมแล้ว ใจต่อมไม่พอ เราจะหมดกับดวงไม่ได้นะ หืม
肉許さない。
เสียงผู้หญิงมาเลย
私たちの肉。
ฟาน่าครับฟาน่าหลุดอีกแล้ว ทำไมมันไม่มาหลุดเลทยับเลยอะ เดี๋ยวดูเช็คเพชรก่อน เหลือ 8,000 แล้ว ไม่นะ นี่เปิดจะไป100แล้วนะ <laughs> ต้องทำทรงก่อนหรือเปล่า10ไป จัดไป ประตูทอง แต่ชุด เรียบร้อย ตะกี้บอกที่ไหนนะเมืองคีก้าใช่ไหมผมเดินไปดูบ้างสิว่าจะเป็นยังไงครับเกมไม่เลือกเราไม่เป็นไรเราเลือกเกมได้ครับบางทีก็โหดร้ายเกิน ให้เกมเลือกเราสักวันสองวันก็ยังได้นะ จะไม่เลือกทุกตู้มันก็เกินไปอะไร จะเป็นแบบนั้น เขาอาจจะไม่ชอบเราจริงๆก็ได้นะแรงกิฟเนี่ย เปิดรอบนี้ ไปครับ อะไรครับเนี่ย ตู้เหรอ ตู้ไม่แตก แนวนี้อาจจะไม่ใช่นะครับไปต่ออีกสัก10ประตูทองทรงมาดี แต่ไม่มีตัว โหดร้ายอ่ะโหโหดร้ายมากโหดร้ายมากทำไมทำกันอย่างนี้ผมไม่เปิดก็ดีอยู่แล้วนะฮะตู้แลนกิฟเนี่ย <laughs> นี่จะการันตีอยู่แล้วนะการันตีทุกตู้ไม่ไหวนะ อ่ะไป ตาไม่ลืมเลยล่ะคุณปู่ ค่อยๆเปิดไป <laughs> ลองแนว5นะฮะ น่าสนใจนะน่าสนใจต้องมาคุยกับปู่ก่อนต้องเคลียร์สิ ยังไงคุณปู่ เฮ้ยยังไง เราได้ยังไงเนี่ยขอตันได้ไหมนะ <laughs> เปิดทีละใบดูเอางั้นเหรอครับ เกือบมาดี ถ้าเราไปเปิดตู้ยูโน่นี่ผมว่าน่าจะได้เรื่องไปแล้วนะครับใครมาดูดวงโอ้โหเดี๋ยวนะยู <laughs> ทำไมยูโน่ออกเยอะกันจังขนาดนั้นเลยแหละบางทีรอบนี้ ใช่ไหมครับ ครับ เดี๋ยวก็คงต้องรอตั๋วฟรีดูจากทรงนะ <coughs> แรงกลิชหยุดดวงอยู่ที่ยูโนะก็น่าจะพอแล้วนะครับไม่น่าห้าวเลยเดี๋ยวลองเปิดตัวลองสักนิดหนึ่งเผื่อจะได้ยูโนะเสริมเพิ่มนะครับ เราจะได้เอามาเล่นบ้างเราไม่ฝืนดีกว่ามันจะหมดเพชรอยู่แล้วนะฮะอีก2ทีเนี่ย แล้วก็ผมน่าจะใกล้การันตีแล้วด้วยมั้ง <laughs> โอ้โหไปแล้ว10ทีสายฟรีของเราแรกๆพอได้ลุ้นหลังๆพอได้แล้วไม่นะ ไม่นะ เฮ้ย เสื้อขาวเกงเขียว ใช่เลยครับ เสื้อขาวเกงเขียวเนี่ยยังนิ่งอยู่เลยนะ สุ่มดีไหมครับรออัสตาดีกว่าครับรออัสตาดีกว่าอย่าไปสุ่มเลย สุ่มเดี๋ยวจะเจ็บช้ำถ้าตัวละครไม่ออกมานะครับ ชิบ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  ลองอีกสักที บัฟหมดแล้วครับเหมือนกันนะครับดูจากทรงผมก็น่าจะบัฟหมด <laughs> อ๋อเขาปล่อยเลยแค่ตี 4ตอนนี้มันเลยไปแล้ว เลยมาหลายนาทีนี้ ไม่ออกจริงนะเนี่ยทำเป็นเล่น โดนไป 20,000 เพชรครับ ปกติ ปกตินะครับ รุ่งอรุณสีทอง อีกสัก10ละกัน ห่อเหี่ยวกันเลยทีเดียว ถ้าเจออย่างนี้แล้วก็ <laughs> หมดละดวงเรา ไม่น่าลั่น เก็บก็ดีอยู่แล้วนะตัวรองเนี่ยเก็บก็ดีอยู่แล้ว เกมกาชาไม่เปิดยังไงอยู่ไหว มาเถอะ roll เดียวผมก็จะเอาให้ออกแลนกิสกับยูโนะสุ่มตู้ไหนดีครับ ตู้ยูโนะครับทีมสีแดงไวที่สุดในเกม ถ้าเราเล่น comp ยูโนะนะ แต่ถ้าผมไปเปิดยูโนะนี่ผมน่าจะได้ยูโนะเผลอๆ5ดาวเลยนะพอเปิดแลนกิสอย่างนี้เฮ้ย ประตูทอง แต่บางทีแบบนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับ ไปต่อเปิดไปต่อเดี๋ยวมันก็คงมีออกแบบสักรอบสองรอบเป็นไปได้เป็นไปได้ไป ไม่เล้าเลยเปิดทีละใบปึ๊บเขาเรียกว่าเป็นการเปิดล่อเหยื่อไปก่อน เปิดล่อเหยื่อไปก่อน เปิดให้ครบก่อนที่เราจะไปหยุดอยู่ที่การันตีใช่ไหมต้องใช่แหละ <laughs> ใช่แหละ ไปครับแบบ 10 ทีตะกี้ channel ไหนนะตะกี้บอก channel ไหนนะครับ channel 5ใช่ไหมผมอาจจะไม่ถูกโฉลกกับ channel นี้ก็เป็นไปได้มาเข้าแนว5แล้ว เปิดไปเลย โอ้โห ของจริง channel 5 <laughs> ตัวมันเก่งหรือต้องมีครับ ถ้าตัวสีแดงอ่ะยูโนะต้องมีอยู่ key หลักหัวใจสำคัญในการเล่น แต่ตัวพวกนี้ไม่ต้องมีก็ได้ครับ แนวอะไรครับ แนวอะไรครับ8 8 8 8จัดไป มันต้องมีทักแนวที่เราจะดวงดีใช่ไหม เลือกสถานที่ด้วยครับ ไปที่ไหนไปที่ไหน 8 8 8 8เนี่ย ที่ไหนดีครับ สูตรเก่าแต่เราจะกลับบ้านเก่า จริงๆได้ยูโน่น่าจะเลิกเปิดละ แต่โลภไงอยากได้แรงกริชดูแล้วก็น่าจะต้องการันตีอะ <laughs> การันตี ใช่ไหม ใช่ไม่ใช่ไม่รู้อะ เปิดมาขนาดนี้แล้ว มันควรที่จะต้องการันตีไหม เฮ้ย แต่ของจริง S เดียวที่อยู่ในใจก็คือ S S R แลนกริสนอกนั้น R ล้วนเลย ตัวได้แต่ขออย่าการ์ด การ์ดได้แต่ขออย่าเกลือ ไป ต้องตัวแล้วไหมลุงอรุณ
芸人の分際
เฮ้ย
気安く話しかけ
เฮ้ย ของจริง แนว888
俗な連中だね。
โอ้ขอบคุณมากครับ <laughs> แต่ดูทรงแล้วผมน่าจะต้องไปการันตีอีกทีเนี่ยได้เหมือนไม่ดีใจเลย ก็มันขายแค่40โลอ่ะ เดี๋ยวนี้เขาจะมีแต่ตัวละครที่แบบให้ผลอมตะแล้วนะ ไปเปิดตรงนี้ไปเปิดยูโน่น่าจะ work กว่า ยิ้มเลยนะ และคือ 200 โลทุกอย่างมันเกิดขึ้นไวมาก นี่ไง เราไม่ได้กดแบบว่าตั้งดูแอนิเมชัน cutscene เต็มนะครับ ไปกดแบบข้ามเลยสินะ ใจหายแวบเลยอย่างนั้นนะ <laughs> สีเขียวไป10 เสียเพชรไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ เสียได้สิครับ หน้าอย่าไปเก็บไว้ หน้าเรายังกอบโกยมาได้อยู่ แต่เพชรเนี่ยต้องเติมสู้อย่างเดียวเลยนะ ถ้าเลือกจากตัวตู้ใหม่เลือกตู้ไหนดี เลือกยูโนะครับ เพราะว่าแรงกริสเนี่ยเล่นยาก แต่เขาเป็นหนึ่งตัวละครที่ดีนะ ปิดกั้นการฟื้นฟูลดการฟื้นฟูเพิ่มความเสียหาย ปิดกั้น debuff นะครับ ยิ่งถ้าเรามีการ์ดยิ่งเถื่อน แต่ถ้าไม่มีการ์ดก็ยากอยู่ มันไม่เหมือนยูโนะนะครับที่เราสามารถใส่การ์ดพวกถึกแทนไปได้นะครับ การ์ดของเขาเนี่ยของจริง การันตีตัวรออยู่ ใช่ไหมครับ เฮ้ย เสื้อขาวเกงเขียว ลืมตาเข้าไป เขาบอกว่า channel 1เนี่ยของจริง2ไป แรงกิช5ดาวก็ได้นะ
下民の分際で
เฮ้ย มาด้วยจริงๆฮะ
かけ
อย่างนี้ก็2ดาวก็ได้ ถ้าเปิดถึงการันตี
中だね。
ตอนแรกไม่ออกมาออกหลังๆ แสดงว่าเราเลือก channel ผิดนะฮะ เขาเป็นคนที่ ไม่ชอบใจ สามัญชนต้องอยู่ที่แนวหนึ่งหรือก็คือ ยืนหนึ่งไว้ก่อนเสมอ ถ้าทำถึง 5 ดาวได้นะครับ เมื่อใช้ skill พิเศษฟื้นฟูพลังชีวิตเทียบเท่า 100% ของพลังชีวิตสูงสุด ยืนยงคงกระพันเลยนะ และตัวละครอมตะด้วยประเด็นนี่อมตะ